สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเป็นวันพิเศษ เป็นวันสำคัญของเรามากๆ นั่นก็คือเป็นวัน graduation day นะคะ เป็นวันที่เราจะได้รับเกียรติบัตรแล้วก็จะได้รับติดปีกติด wing นะคะ จะถือว่าเป็น cabin crew เต็มตัวแล้วนะคะ ก็วันนี้น่าตื่นเต้นมากๆนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศการ รับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ประกาศนียบัตรเออเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูว่าเอติฮัดเขามี มีพิธีการส่งมอบแอร์เต็มตัวยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็ อาจจะต้องขอโทษเพื่อนๆไว้ก่อนเลย เพราะว่าตรงนี้นะคะ หน้าตาเราเนี่ยคือตั้งแต่มาอยู่เนี่ยหน้าพังมากทุกคนแล้วก็หน้าอ้วนตุ๊บเลยเวลาที่ใส่ชุดของแอร์ คือทุกคนคือผ้าพันคอมันขึ้นมาแบบจะถึงตรงนี้อยู่แล้วนะ แล้วความจริงเราต้องมีหมวกด้วยนะเราก็ต้องมีหน้ากากปิดตรงเนี้ยก็คือหน้าเราอยู่อย่างเงี้ยทุกคนเห็น <laughs> คือหน้าเราแบบกลมมากเรารู้สึกไม่ค่อย secure เท่าไหร่นะคะ เวลาใส่ชุดนี้นะคะ แล้วยิ่งมีแผลตรงนี้ก็คือเราเป็นน้ำที่เนี่ยมันไม่ค่อยสกปรก เอ้ย <laughs> น้ำที่เนี่ยมันสกปรก มันก็เลยทำให้หน้าเราอ่ะเป็นสิว เป็นผด เป็นอะไรขึ้นเยอะ แล้วมันมีสิวอุดตันที่เรารู้สึกว่าเราไม่ไหว เราอยากบีบ เราก็เลยไปซื้อเครื่องบีบเองทุกคน มันก็คือเป็นอย่างที่เห็น <laughs> มันหน้าหน้าเราก็คือเละไปเลยทุกคน แล้วก็รู้สึกเออ แต่ก็ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยกลับไปไทยแล้วค่อยไปจัดการหน้าเราตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเจอกับเพื่อนมิวใน batch ด้วยนะคะ ที่มาจากต่างประเทศต่างๆเนาะ ซึ่งเอ่อตอนแรกเลยอะ batch มิวที่ train ด้วยกันมาเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด คน แต่ว่ามีคนที่เขาเอ่อสอบไม่ผ่านนะคะ เหมือนแบบระหว่างที่เรา train อะก็จะมีสอบเรื่อยๆเนาะ ถ้ามีคนที่สอบไม่ผ่านอะเขาก็จะให้สอบใหม่ แต่ถ้าสอบใหม่แล้วยังไม่ผ่านอีกอะ ก็คือจะต้องเปลี่ยน batch นะ ไปเรียนซ้ำนะคะ ก็ใน batch มิวว่ามีคนที่ต้อง rebatch ก็ประมาณ สาม สามสี่ คนได้ แล้วก็มีคนที่ติดโควิด เป็นคนที่ป่วยอีกอะไรเงี้ยค่ะ จากประมาณ สิบเจ็ด คนตอนนี้ก็คือเหลือแค่ สิบสอง คน ใน batch เรานะคะ ถึงจะน้อยแต่ว่าเพื่อนเราก็คือน่ารักกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเจอเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเอ่อมิวจะต้องลงไปขึ้นรถไปที่ Academy แล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าบรรยากาศในงานเป็นไงบ้าง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ ใช่ใช่วันนี้เรียกกันคุณมิวเฮ้ย วันนี้วันแกแล้ว นี่นะคะก็คือ mate ของเราเองนะคะ ชื่อว่าคุณเฟิร์นค่ะ แต่ตอนนี้เราจะสายกันแล้วเนาะ เรารีบไปกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ I make you a sandwich this morning.
You made me a sandwich.
But I burned it.
Yeah, most of them.
Thank you.
ถุงมือนะคะ
อะไรคะอุ้ย อยากใส่ค่ะ
ถุงมือนะคะ
อ๋อ ขอลองใส่ ว่าแบบมันเต้นมันอะไรของมันอะ
วิดีโอ
วิดีโอเหรอ นี่นะคะ คนไทยรักกัน
ต้องอยู่ฝั่งนี้
ถ้าถ้าเกิดเกลียดกันก็
หน้าฝั่งนี้ไม่สวย
เออเหมือนกันสวยข้างขวา
หน้าฝั่งนี้ไม่สวยแล้วคือ
แล้วหมวกอยู่ฝั่งซ้าย
กูแบบเซ็งเลยแล้วกูต้องถ่ายให้เห็นหัวอีกแล้วคือหน้าฝั่งนี้กูไม่สวยไม่เป็น ใช่ไม่เป็น
Congrats นะคะ
โอเค
Eight six five.
Eight six five.
Graduation day.
What are you doing?
I'm a thug, bro.
Yeah. Trying to be a bro.
I never, never, I'm never happy,
How you doing?
How you doing?
bro.
How you doing, bro?
Yeah, we so dope, bro. What is happening?
He's got that weird spot from his glasses.
Do a big one, do a big one. A big heart. Dope, dope. The only guy in here. You are the most handsome person in this room.
I know.
In this room, because you are the only one guy.
The next level?
Sure, next year.
หนึ่งคำให้สำหรับการ train ครั้งนี้ค่ะคุณเฟย์
บอกเลยค่ะว่ากล้วยมากเพราะว่าง่ายมากค่ะ แล้วก็คือเพื่อนทุกคนน่ารักมากสายการบินน่ารักมากค่ะ
ถามมันหนึ่งคำมึง มึงไงหนึ่งคำให้หนึ่งคำกับการ train นี้
แล้วแบคุ้มค่าที่มามากค่ะ
เอ้ย
หนูคิดอยู่ว่าโหหลายอย่างมากเลยอะปรับตัวค่ะ ต้องปรับตัวเยอะเลยนะคะ มาที่นี่ทั้งเรื่องอาหารการกินน้ำแต่สนุก พี่มิวน่ารักด้วยแหละ
เอ้ย
She's famous, right?
Yeah, she's so famous in Thailand.
She's so cute.
Like a princess of Thailand.
I love her. I'm gonna miss her so much.
ใช่ใช่รออยู่รอ
Hi, Ali. How can you describe this training in a word?
A dream come true.
Yeah, finally. Bye bye.
Sonia, hi! How can you describe this training in a word?
Um, I'll use empowering.
Oh, thank you. In a word.
It was really amazing. I was happy to be with you guys.
Ah, ah. Training in a word.
Um, unforgettable.
<laughs> How can you describe this training in a word?
Amazing, great, in three words.
<laughs> Jolie, how can you describe this training in a word?
Amazing.
Ah.
Yakapani.
Yakapani.
You can put that on the.
Yakapani.
Oh, Thailand Mafia.
It's not about
So many Thailand uh, girls. No, no, it was lovely.
Lovely.
Amazing.
And amazing. I said one word.
Unforgettable.
Uh,
Incredible.
So
Memorable.
I'm gonna stop you right there. Bye.
No, no, I'm just kidding.
You guys hate me because I'm the funniest.
You are the only gentleman.
Oh.
That's why. No one.
Hi, everybody. Well done. Thank you.
Terry. Terry from Thailand. Terry Tara from Thailand. Eva from Portuguese. Ariana from South Africa. Sonia from South Africa.
Yes.
Contour From Thailand. Darani from Thailand. Lakshman from Thailand. Majda from Morocco. Sadim from Tunisia.
Thank you so much.
Um, yeah, I would say that um, our six week of initial training was very, very tough and difficult, but we pass it, guys. We get through it and we nail it, guys. Congratulations.
อันนี้เพื่อนได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะทุกคน อันดับหนึ่งของรุ่นปังมากเลยค่ะ
You're like this. Alright, I've shaded all the Jolie, so we'll share all the pictures with you guys.
Perfect.
Take your individual pictures, stop for me and a hundred.
Okay.
All there.
Congratulations, guys.
Thank you.
Yeah.
You cut for eight six four, cut like this.
อุ้ย I'm so hungry.
No, eight six four, you get like this, you get this,
For other, I'm
this much cake.
gonna cut just small. like
For eight six five, we will take the rest.
tiny ones. But for me, I'm gonna cut a huge part
We will take it home. Yeah. Take it home. Best graduation ever. eight six five, eight six four. Yeah, it's the best, best batches, best ever. She got, she got hundred on all exams.
Yeah, I got hundred.
Genius.
Yes.
Genius. Her brain is so big.
Can I just cut it in half?
Just cut it you want.
So it's gonna be just right here. Alright, so.
You have so much water.
Hello, congratulations. It's not like it's not like they can see it, no? And they can hear me. Hey, oof, oof, oof. Okay, yay.